สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Lucky Number หกสามเก้าห้า ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสี่ราศีที่มีความร่ำรวยเงินทอง มีราศีใดบ้างมาตามดูพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ราศีเมษ โชคดีมาเยือนในช่วงต้นเดือนเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเฉพาะการงานมีโอกาสก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ค้าขายจะได้กำไรดี ส่งผลทำให้การเงินดีมีโอกาสรับทรัพย์เต็มที่ในช่วงปลายปี ราศีมิถุน ดวงดีโดยเฉพาะเรื่องการเงินมีโอกาสได้เงินก้อน หากหวังเงินหรือผลประโยชน์ใดๆ ก็จะได้สมดังใจปรารถนา แถมจะได้โชคลาภทั้งในรูปแบบเงินทองและสิ่งของ จะได้มาแบบเหนือความคาดหมาย ราศีกัน ดวงชะตาดีเงินทองมาเต็มที่ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ ฐานะการเงินดีขึ้น มีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาทำให้ชื่นใจ แต่เงินก้อนใหญ่มากจะมาทำให้คุณชื่นใจในช่วงปลายปีหน้าฟ้าใหม่อย่างแน่นอน ราศีสุดท้าย ราศีมีน ชีวิตวุ่นวายหน่อย แต่พอมองไปที่กระเป๋าสตางค์แล้วก็ชื่นใจ เพราะพบเงินจำนวนมากอยู่ในกระเป๋า แถมมีโอกาสได้ของขวัญ ของฝาก ของรางวัล และโชคลาภอีกด้วย ยินดีด้วยนะคะ